คุณชายสี่พามีเที่ยว ทุกคนนะวันนี้ชายมาพักที่ Hyatt Regency หัวหินนะคะทุกคน ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปห้องพักกันนะคะ ทุกคนตามชายกันมาเลยฮะ มาดูกันว่าห้องพักของชายจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ตามมาฮะ ตามมาฮะ นี่นะคะ ใกล้จะถึงห้องแล้วฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้นฮะทุกคน เข้าห้องมาแล้วฮะทุกคน จริงๆหมามีแอบเข้ามาก่อนแล้วฮะ แวะชิมนมนิดนึงนะฮะ อร่อยมากเลยฮะหมามีฮะ นี่มาดูห้องกันนะฮะ ห้องกว้างมากฮะทุกคน เตียงก็ใหญ่มากๆๆๆๆๆๆๆเลยฮะ นี่นะฮะ มีมุมทานข้าว มีโซฟาด้วย มีตู้เย็น แล้วก็มีที่นอนของชายด้วยฮะ มีชื่อชายติดอยู่ด้วยฮะ สุดยอดไปเลย ขอลองเตียงหน่อยนะฮะ นุ่มไหมนะ นุ่มไหมนะ ตุ๊กตาตัวนี้ทางโรงแรมเขาให้ชายเลยด้วยนะคะทุกคน เป็นของขวัญของชายฮะ โอ้ยมามีฮะ เตียงนุ่มมากๆเลยฮะ ชายชอบฮะ แต่กลิ่นน่าจะเยอะนะคะ ขอดมสำรวจหน่อยฮะ เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องน้ำนี้นะคะทุกคน หูอ่างใหญ่มากเลยฮะ ชายอยากลง อันนี้เป็นเบื้องหลังที่พี่พนักงานใจดีมาติดชื่อให้ชายฮะ สำรวจห้องเสร็จแล้วก็ได้เวลาไป afternoon tea ฮะทุกคน เดินไป afternoon tea กันฮะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่น้องหมาสามารถเดินได้นะคะ แวะถ่ายรูปตรงนี้สักนิดนะคะ ใครมาก็ต้องถ่ายฮะ สวยมากๆเลยฮะ น้องหมาเดินผ่านได้แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ นี่นะคะ หลังคาเขียวๆ อันนี้ก็คือตรงที่เราจะไปทาน afternoon tea กันนะคะ ไปฮะ ไปทาน afternoon tea กัน เดินไป afternoon tea เดินเดินเดิน แล้วก็เดินเดินเดิน หมามีไม่ค่อยอุ้มชายเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ปล่อยให้ชายเดินตลอดเลยฮะ นี่นะคะ ก็เป็นทางเดินเดินมาเรื่อยๆนะคะ จากล็อบบี้ลงมาด้านล่างแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอกับโซน ด็อก โซน Lucky Dog หรืออะไรเนี่ยนะคะ ชายจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะ ก็คือเป็นโซนที่น้องหมามานั่งทำกิจกรรมนะคะ มาทาน afternoon tea มาทานอาหารเช้ากับเจ้าของได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดห้องไหนมีน้องหมามาด้วยเนี่ยจะไม่สามารถเข้าห้องอาหารได้นะคะ ก็จะต้องมาทานอาหารตรงโซนนี้เท่านั้น นี่ฮะ afternoon tea มาส่งแล้วฮะทุกคนทั้งหมดนี้เป็นของชายเลยนะคะ น่าหม่ำมากแต่ว่าน่าเสียดายเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นอาหารของคนนะคะ จริงๆแล้วไม่เหมาะกับการให้น้องสี่ขาทานเลยนะคะ แต่ว่าผลไม้ด้านบนเนี่ยทานได้นะคะ แล้วก็ไข่ทานได้ นอกนั้นไม่แนะนำให้ทานนะคะ แล้วชายก็ได้ให้คำแนะนำกับทางที่พักไปแล้วว่าให้เปลี่ยนเป็นของที่น้องหมาทานได้ หม่ำเสร็จก็ต้องมาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะทุกคน เราพักโรงแรมติดชายหาดแบบนี้เราก็ต้องมาวิ่งที่ชายหาดฮะ แล้วก็มาอวดชูชีพอันใหม่ด้วยฮะ เป็นน้องฉลามสีฟ้าสดใสสุดๆเลยฮะ ชายชอบมากๆเลยฮะ ที่นี่ไม่มีเจ้าถิ่นวิ่งเล่นสบายใจเลยฮะ แต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนก็ดีนะคะทุกคน นี่วิ่งเสร็จก็ขอนอนอาบแดดนิดนะคะมามีฮะ นอนอาบแดดฟังเสียงคลื่นลมพัดเย็นสบายสุดๆเลยฮะ ชายฟินมากชอบมากชอบที่นี่มากๆเลยฮะ ฟินสุดๆแล้วฮะมามี นี่นะคะ อาบแดดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อาบไปอาบมา อาบจนพี่ปูจะไต่ชายแล้วฮะ พี่ปูตัวเล็กๆเต็มเลยฮะ ชายก็นั่งดูพี่ปูขุดไปฮะ ตอนนี้เหนื่อยแล้วฮะมามีกลับห้องกันดีกว่าฮะ อืม ฉลามน้อยจะกลับห้องแล้วฮะทุกคน <laughs> ไปฮะกลับห้องกับชายกันฮะ ไปอาบน้ำกันดีกว่าฮะ เมื่อมีอ่างเราก็ต้องตีฟองนะคะทุกคน นี่ฟองเต็มเลยฮะ แต่ว่าชายแค่มาให้กำลังใจมามีเฉยๆนะคะ ชายไม่ได้ลงนะคะ อาบน้ำเสร็จก็สั่ง room service นะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มีน้องหมาไม่สามารถไปนั่งที่ร้านอาหารได้นั่นเอง หม่ำเสร็จก็ได้เวลาขึ้นเตียงนอนแล้วฮะทุกคน นี่ชายนอนเตียงอันนี้นะคะวันนี้ นอนกับน้องสีฟ้า นี่นะคะ มามีก็แอบถ่ายวนไปฮะ ลูกนอนก็ถ่าย ไม่รู้จะถ่ายทำไมนักหนา เอานี่ก็ถ่ายอีกฮะ อืม ใครจะนอนฮะ มามีฮะ เลิกถ่ายได้แล้วฮะ Good morning ฮะทุกคนฮะ ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันฮะ มานอนโรงแรมติดทะเลก็ดีแบบนี้นะคะทุกคน มามีอะชอบมากเลยฮะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เสร็จแล้วก็ได้เวลาอาหารเช้านะคะ ทุกคนก็คือมาทานตรงโซน Lucky Buddy นะคะ โซนเดียวกับที่เรามาทาน Afternoon Tea กันนะคะ แล้วก็อาหารเช้าเป็น อาราคาร์ท เราเลือกมาให้เขามาเสิร์ฟนั่นเองฮะ ทานข้าวเสร็จก็ไปเปลี่ยนชุดเพื่อมาวิ่งเล่นตรง เอ่อ Dog Playground นะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ในโซน Lucky Buddy ตรงศาลาสีศาลาทรงไทยหลังคาเขียวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้น้องหมามาทำกิจกรรมวิ่งเล่นนะคะ มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย ชายวิ่งสนุกมากเลยฮะ นี่ ดมด้วย พัฒนาจมูกนะคะทุกคน จริงๆชายเคยฟังคลิปหนึ่งมานะคะ เขาบอกว่าการที่น้องหมามีพัฒนาการที่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่น้องหมาออกไปเที่ยวไปนอกบ้านได้ดมกลิ่นแปลกใหม่นะคะ เป็นการพัฒนาสมองของเขานะคะทุกคน ชายก็ได้ดมสมใจอยากเลยฮะ ดมทุกซอกทุกมุม หมามีก็ปล่อยให้ดมได้อย่างเต็มที่เลยฮะ แล้วก็ไม่มีใครมากวนชายเลยฮะทุกคน ชายก็วิ่งเล่นสนุกสนานอยู่คนเดียวฮะ เล่นตรง Dog Playground เสร็จเราก็จะเดินไปริมชายหาดอีกรอบนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีจุดถ่ายรูปที่ชายยังไม่ได้ถ่ายอีกหนึ่งจุดฮะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นทางเดินสำหรับน้องหมาเพื่อที่จะไปริมชายหาดนะคะ คือทางโรงแรมเนี่ยเขาจะเอ่อแบ่งโซนแบ่งแยกกันนะคะ ระหว่างผู้พักที่มีน้องแล้วก็ผู้พักที่ไม่มีน้องนะคะ ก็จะคือทางเดินแยกกันสำหรับถ้ามีรถเข็นอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ไกลมาก แต่ถ้าเกิดสำหรับชายเดินเงี้ยชายขาสั้นชายก็ถือว่าไกลนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมากจนแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าออกกำลังกายฮะ นี่ฮะเดินมาจนจะเห็นทะเลแล้วเย่แล้วก็อันนี้นะคะ คือจุดถ่ายรูปที่ชายบอกนั่นเองฮะ ใครมาก็ต้องห้ามพลาดจุดถ่ายรูปตรงนี้เลยนะคะทุกคน สวยมากๆฮะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นฝั่งเตียงผ้าใบที่น้องสี่ขาสามารถนั่งได้นะคะ อีกโซนอื่นๆคือนั่งไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาแบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนที่มีน้องกับผู้มาพักที่ไม่มีน้องหมานั่นเองฮะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คเอาท์ฮะ กลับบ้านแล้วฮะทุกคน ไว้มีโอกาสชายจะมาที่นี่ใหม่นะคะ ชายชอบที่นี่มากๆเลยฮะ หวังว่าจะปรับปรุงเรื่อง afternoon tea ให้ชายนะ ไปแล้วฮะทุกคนฮะ บ๊ายบาย